กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุคู่สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องมวยดั้นด้นมาฮอดบ้านพี่น้อง บ้านดอนยะโนง บ้านของน้องมวยแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้มากันสี่คนพี่น้อง มีป้าแหล่ ป้าช้าง แม่น้องเดือนพี่น้อง กับน้องมวย ลุยน้ำลุยตมมาพี่น้องเอ้ย น้องมวยขับรถเองมื้อนี้ บ่าวขวัญบ่ได้มาพี่น้อง เมื่อวานนี้เพิ่นลงไปหาปลาคองพี่น้อง เมื่อยแฮงว่าซั่น มาบ่ได้ก็เลยให้เพิ่นอยู่เอาลูกพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมากับป้าช้างพี่น้อง ป้าแหล่ยังพากันหาเห็ดขมอยู่พี่น้อง มาหาเห็ดเผาะรอบสองของปีนี้พี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่พี่น้อง น้องมวยผู้เดียวมื้อนี้ นี่ดอนเดียวเห็นแล้ว มาฮอดก็ออกมาจอดรถอยู่กับเถียงนาน้องมวยพี่น้อง ก็พากันปั่นข้าวจักหน่อย เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย ใช่ มาจังเลาะนะ มันบ่ค่อยอยากซัวปานใด ไปเลาะดอนใหญ่พุ้น โอ้ เขาเจ้าเลาะ เผื่อมาฮอดพี่น้อง แถวบ้านเขาเจ้าอันพากันเอาข้าวไปขายมาแกงบ่เลย น้องมวยหาก็มาฮอดพี่น้อง พากันเดินทางไปหาเห็ดเผาะพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดดอนเด้อ เขาเจ้าเอาเมือก็สิได้ผู้ละโล ผู้ละครึ่งโลแหละพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็ตื่นเช้ามาก็พากันออกมาหาเนาะ เขาอยู่ใกล้ เขามาฮอดดอนพี่น้อง หาเขี่ย พากันเขี่ยหัวกระจุกกระจุยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนน่ะได้เห็ด อันนี้เต็มสิเต็มกะต่าแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้ง
บ่หลายเนาะ
แบบมันหักออก เขาเจ้าก็เขี่ยหาไปเรื่อยๆ เด้อ ลูกน้อยๆ นี่แหละ มันก็บ่ได้เหลือ
เขี่ยมันไปเรื่อยๆ เบิดค่ะ มันสิบ่ได้ สิได้พอแกง
จักแล้ว บาดเพาะบ่อนมันก็บ่อนละกำ
เบิ่งน้องมวย เออ น้องมวยได้กำหนึ่งแล้ว
บ่ได้ เพาะบ่อนเขาเจ้าบ่ได้เขี่ยก็ได้กำหนึ่งพี่น้อง หากแต่ก็น้อยนักเนาะพี่น้อง เพราะไผก็หา พี่น้อง เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือฝนตกแล้วมันก็สิเห็นแนวนี้พี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกแล้วมัน ถ้ามันแดดนะมันเห็นสิเป็นจังซี่พี่น้องนี่ มันสิแตกแนวนี้ คือเห็ดเผาะอยู่ แต่ฝนตกแล้วมันสิเกลี้ยงเป็นดินแนวนี้พี่น้อง เห็ดเผาะหนังพี่น้อง อันนี้ก็คือหามาได้จักพักหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็เขี่ยไปพี่น้อง ย่านว่ามันอยู่หลุมอยู่เลิกขนาดนั้น ปกติคนบ่ได้เขี่ยอิหยังแนวนี้นะ มันก็น่าสิเห็นจัง แต่ว่ามันสิบ่ทันได้ออกบ่ คือจั่งใด คือเห็นบ่อนละดอกสองดอก ทันได้มีไผเขี่ยจักดีเลย หาเห็ดเผาะต้องขยันเขี่ยพี่น้อง เพราะว่าคนหาก็หลายเนาะพี่น้อง ไผก็เขี่ย ไผก็เขี่ย และที่นี่แหละ ยากที่สิเห็นโตมันขาวๆนะพี่น้องเอ้ย มีแต่โตมันอยู่พื้นดิน เฮาหาเขี่ยเบิ่ง หลังจากที่หามาพี่น้อง ก็ได้แล้วพอแกงหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ ได้อยู่ค่ะ เห็ดบดพี่น้องจนดำ อันนี้เห็ดขม เห็ดหวายพี่น้อง
ตัวใดเออบ่ได้
ของภาษา ก็สิประมาณเดียวกันนั่นแหละ
บ่ประมาณแหละ บ่คำบักหลาบ่ให้ก็สิประมาณเดียวกันนั่นแหละเนาะ แล้วยังให้ใหม่บ่
ดอกใหญ่ กินไหมน้ำ ฝนตกหยึกๆ ปลาแหลก็แม่น้องเดือนพี่น้อง มาเบิ่งของเพิ่นสิได้ส่ำใด ເປັນໄດ້ເຫັນຢູ່ດອນນີ້? ເຫັນຢູ່ດອນ ເບິ່ງ ຂອງປາແດຕິນີ້. ໂອ້ ປ້າ ໂຕໄປເຂີ່ຍເນາະ ໄດ້ຄືຊິມາໄດ້ຫຼາຍແທ້ນີ້.
ຫຼາຍບໍ່ນີ້ນະ?
ກໍໄດ້ຫຼາຍ ຫຼາຍກວ່າໝູ່ກວ່າກອງແຫຼະ. ເອີ ແມ່ນ້ອງເດືອນມານະລີພີ່ນ້ອງ. ມາ
ເຜິ້ງກໍໄດ້ເດ້.
ອຸ້ຍ ເຈັບແອວ.
ໄປ ຍັງ
ໄດ້ແຕ່ດອກແນວນີ້ເດ້.
ນີ້ ເຫັດເຜິ້ງທາມນີ້ແຫຼະ. ເຂົາຈະໄປເບິ່ງກັນເລາະຍ່າງ ພຸ້ນຢູ່ພຸ້ນ. ໄປຫາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ.
ອີກນະ
ໂທໃຫ້ເມືອແລ້ວ.
ເຫັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດອກໃຫຍ່ຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງມວຍເອົາໄປໄດ້ສອງດອກເລີຍນີ້ ນີ້. ໄຂ່ໃຫຍ່ແບບນີ້ກິນແຊບພີ່ນ້ອງ. ເຂີ່ຍເປັນເຂີ່ຍພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊິໄດ້ເຫັນ. ເຂີ່ຍບໍ່ຖືກບ່ອນກໍເມື່ອຍຊື່. ວ້າຍ ພີ່ນ້ອງ ດອກໃຫຍ່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້. ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນທີ່ເຂົາບໍ່ເຫັນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຊິດອກໃຫຍ່ແດ່ ແຕ່ຖ້າເຂີ່ຍລຳເກົ່າເຂົາເຈົ້າມັນຊິດອກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຫັນນະ.
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมาก็เห็นพอได้เก็บพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิบ่เปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เขี่ยไปคือได้เก็บอยู่เนาะพี่น้อง เด้ โอ้ย แตก เพราะว่าเห็ดเผาะนี่มันยังอ่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเขี่ยแฮงถืกอันหน่วยมันก็สิแตกไวพี่น้อง พี่น้อง ลูกน้อยๆก็เอาพี่น้อง มันบ่ได้เลยเด้ นี่ เพราะว่าไผก็เขี่ย เหลือเขาเจ้าเขี่ย นี่พี่น้อง พี่น้อง ได้ยินแต่เสียงปากเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็มาหาคือกัน ตัวใดมันน้อยก็ฝังไว้เนาะพี่น้อง เห็นอยู่ได๋ นั่งเขี่ยนี่ เขี่ยไปเรื่อยๆ ดูพี่น้อง ลูกมัน ถมไว้ โอ้ย บาดพี่น้อง น้อยปานใดแฮงน้อยซ้ำ ว้า เห็ดเผาะนะ น้อยปานใดแฮงน้อยวะ น้อยๆ ก็ไปบาด ลูกมันนะพี่น้อง โอ้ย กินบ่ถืกกะต่า ถมไว้ก่อน มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะพี่น้อง มื้อวานนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย มันเลยดำแหน่จักหน่อย
อยากเช็ดเองบ่
มาฮอดลูกชายแล่นลัดพี่น้อง โอ้ย สบายดีป้าลุงก่อนลูก มาแต่ยาพี่น้อง เอาละพี่น้อง น้องมวยสิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี